เรียมคะเขียนคำว่าธงดูสิ สะกดด้วยตัวไหนคะทอธง งองู อ๋อ ทอธง งองู แบบนี้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai Language with Riam นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะนำเสนอเกี่ยวกับพยัญชนะไทย พร้อมกับตัวอย่างคำของพยัญชนะแต่ละตัวนะคะ เพราะว่าพยัญชนะไทยบางตัวก็มีเสียงที่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นตัวอักษร 3 ตัวนี้นะคะ ที่มีการออกเสียงเหมือนกันก็คือ ทอ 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 แต่เวลาเขียนนะคะ เวลาสะกดเป็นคำนะคะ เราจะต้องระบุค่ะ ว่า ทอไหน เพราะฉะนั้นจึงต้องมีตัวอย่างคำค่ะ อย่างเช่น 3 คำนี้ก็คือ ทอทหาร ทอธง ทอผู้เฒ่า เป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้ 44 พยัญชนะไทย พร้อมกับตัวอย่างคำนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ กอ ไก่ กอ ไก่ ขอ ไข่ ขอ ไข่ ขอ ขวด ขอ ขวด คอ คน คอ คน คอ ระฆัง คอ ระฆัง คอ ควาย คอ ควาย งอ งู งอ งู จอ จาน จอ จาน ฉอ ชิง ฉอ ชิง ชอ ช้าง ชอ ช้าง ซอ โซ่ ซอ โซ่ ชอ เชอ ชอ เชอ ยอ หญิง ยอ หญิง ดอ ชฎา ดอ ชฎา ตอ ปะตัก ตอ ปะตัก ถอ ฐาน ถอ ฐาน ทอ นางมณโฑ ทอ นางมณโฑ ทอ ผู้เฒ่า ทอ ผู้เฒ่า นอ เณร นอ เณร ดอ เด็ก ดอ เด็ก ตอ เต่า ตอ เต่า ถอ ถุง ถอ ถุง ทอ ทหาร ทอ ทหาร ทอ ธง ทอ ธง นอ หนู นอ หนู บอ ใบไม้ บอ ใบไม้ ปอ ปลา ปอ ปลา ผอ ผึ้ง ผอ ผึ้ง ฝอ ฝา ฝอ ฝา พอ พาน พอ พาน ฟอ ฟัน ฟอ ฟัน พอ สำเภา พอ สำเภา มอ ม้า มอ ม้า อ๋อหนูอยากเล่นด้วยเหรอ หนูไม่ไปวิ่งเล่นเหรอคะ มอ ม้า มอ ม้า ยอ ยักษ์ ยอ ยักษ์ รอ เรือ รอ เรือ ลอ ลิง ลอ ลิง วอ แหวน วอ แหวน สอ ศาลา สอ ศาลา สอ ฤาษี สอ ฤาษี สอ เสือ สอ เสือ หอ หีบ หอ หีบ ลอ จุฬา ลอ จุฬา อ อ่าง อ อ่าง ฮอ นกฮูก ฮอ นกฮูก ถ้าเราจำพยัญชนะ เสียงของพยัญชนะ และตัวอย่างของตัวอักษรหรือพยัญชนะนั้นได้นะคะ เวลาสะกดคำจะง่ายค่ะ ถ้าเราจำเป็นต้องสะกดคำภาษาไทยนะคะ ก็จะได้มีความเข้าใจตรงกันค่ะว่าเลือกใช้พยัญชนะเสียงทอ จะเป็นทอของตัวไหนนะคะ หรือว่าพยัญชนะที่ออกเสียงตอ จะเป็นตอที่มีตัวอย่างเป็นตัวพยัญชนะใดนะคะ แค่นี้ค่ะก็จะทำให้การสะกดภาษาไทยทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ไปยังเพื่อนๆที่กำลังเรียนภาษาไทยอยู่นะคะ มาฝึกภาษาไทยด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมช่อง Thai Language with Riam นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ